จะเป็นยังไงถ้าเราอดนอนถึง 3 วัน บันทึกจาก Guinness Book ในปี 2007 คนที่อดนอนได้นานที่สุดในโลกอยู่ที่ 266 ชั่วโมง หรือประมาณ 11 วัน แต่ถ้าคนทั่วไปอย่างเราๆอดนอนเป็นเวลา 3 วัน จะมีอาการเป็นยังไงบ้าง อดนอน 1 วัน หรือก็คือ 24 ชั่วโมงแรก หลายคนอาจเคยผ่านช่วงเวลานี้มาบ้างแล้ว แต่รู้ไหมว่าการที่เราไม่ได้นอนเพียงแค่ 24 ชั่วโมง จะทำให้มีอาการง่วง หงุดหงิด การมองเห็นและได้ยินบกพร่อง และตัดสินใจได้ช้าลง รวมไปถึงกล้ามเนื้อของเราจะรู้สึกตึง และไม่สบายตัว เมื่อคุณอดนอนเข้าวันที่ 2 หรือ 48 ชั่วโมงต่อมา จะรู้สึกว่าสิ่งรอบๆตัวช้าลง เหนื่อยง่าย และส่วนใหญ่จะเริ่มมีอาการของภาวะ microsleep หรืออาการหลับใน ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งเมื่อเราอดนอน อดนอนวันที่ 3 หรือก็คือ 72 ชั่วโมง ที่คุณไม่ได้หลับเลย การอดนอนในระดับนี้จะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก เริ่มส่งผลกระทบต่อสมาธิและความจำ มีปัญหาต่อการสื่อสาร ไม่สามารถแยกแยะอารมณ์ของคู่สนทนาได้ รวมไปถึงมีการหวาดระแวง วิตกกังวล และอาจมีอารมณ์ซึมเศร้าร่วมด้วย แล้วจะเป็นยังไงถ้าหากเราอดนอนเกิน 3 วัน นอกจากผลกระทบทางจิตใจและอารมณ์ ร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงเรื่อยๆ เสี่ยงเป็นโรคต่างๆตามมาได้ เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน หรือการซึมเศร้า รู้อย่างนี้แล้ว เราควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคที่ตามมากับการที่เราอดนอน